โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่หน้าเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็จะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับผม สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ วี ไอ พี ได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับตรงนี้ก็เป็นหน้าเติมโค้ดนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนกรอกตามผมตรงช่องนี้เลย นะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมก็เอาไปใส่ได้เลยนะผมเป็นโค้ด วี ไอ พี ที เอ็ม พี อาร์ ดี แปด นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะครับทุกคนเสร็จแล้วให้กด ตรวจสอบตรงด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับผมแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมให้เราไปดูที่บัญชีด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็ดูตรง point คงเหลือเลยนะทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะผมก็รอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแจกกันอีกนะครับผม สำหรับ คลิปวันนี้นะผมก็ประมาณนี้เลยนะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ